สวัสดีค่ะ หนึ่งสองสาม คนดีมีน้ำใจนะคะ หลังจากที่ณต้องนนทบุรีค่ะ ได้ลงไปตรวจสอบตามที่ได้รับการประสานมาจากศูนย์ดำรงธรรมนะคะ กรณีที่ครอบครัวสองตายายต้องการความช่วยเหลือนะคะ จากสื่อหลังจากที่ไปขอหน่วยงานต่างๆแล้ว แต่ไม่ได้รับการตอบรับค่ะจึงต้องมาขอให้สื่อไปช่วยเหลืออีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ได้ติดต่อมาที่ณต้องนนทบุรีให้เข้าไปดูกรณีนี้นะคะ ที่จะให้ความช่วยเหลือสองตายายที่ต้องเลี้ยงแมว สิบหก ตัว และก็สุนัขอีก สี่ ตัวด้วยกันค่ะ ตามที่ได้เสนอกันไปอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงวันนี้ค่ะ วันที่ได้ช่วยเหลือครอบครัวนี้สำเร็จแล้วก็คือมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญด้วยมารับนะคะ น้องแมวไปอยู่ที่บ้านใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศวันที่ส่งน้องแมวน้องหมาไปอยู่บ้านใหม่กัน แล้วสองตายายจะรู้สึกยังไงนะคะ เราไปชมพร้อมกันค่ะ
นี่นี่คือสภาพนะฮะนี่นี่เหลือเดี๋ยวแค่นี้ละเดี๋ยวมีแอดมินเบลจะมารับอีกสองตัวนะฮะมีตัวนี้ตัวสีส้มสีทองนี่นี่สีทองกับเจ้าตัวนี้นี่กับเจ้าตัวนี้ที่เขาจะมารับไปอะไรลูกอะไรอืม อุ้ยขู่ด้วยดุด้วยลูก นะนี่นี่นี่เหลือแค่ตอนนี้เหลือทั้งหมดอ่าเก้าตัวนะเก้าตัวแต่เดี๋ยวจะมีน้องมารับอีกสองตัวนะฮะอีกสองตัวก็เหลือเจ็ดตัวแล้วก็สุนัขอีกสามทั้งหมดรวมแล้วสิบชีวิตที่จะต้องเดินทางไปที่วัดตโนดในพื้นที่อำเภอบางปะหันนะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในส่วนเดี๋ยวต้องเพื่อนสมาชิกต้องช่วยกันเนาะเราต้องรวมกันมาเพราะว่าอาจจะต้องมีการมีบัญชีของทางวัดเพื่อให้ ผู้ที่รักหมารักแมวนะฮะใจบุญร่วมบริจาคเกี่ยวกับในส่วนของอาหารหมาแมวนี่แหละนะฮะกับทางวัดโดยตรงนะไม่ได้บริจาคกับทางเพจหรือบริจาคกับทางผมแต่บริจาคในส่วนของบัญชีของวัดโดยตรงที่เขารับเลี้ยงดูแลสุนัขกันสุนัขและแมวค่อนข้างที่เยอะหลายร้อยตัวนะครับซึ่งวันนี้เราจะต้องเอาภาระอีกสิบชีวิตเนี้ยไปให้กับทางวัดนะครับเอาอีกสิบชีวิตทั้งหมาทั้งแมวเนี่ยไปให้กับทางวัดมันก็เลยเราก็อยากไม่ใช่ว่าเราจะเอาภาระไปให้อย่างเดียวเราก็อยากเอาสิ่งดีๆนะครับอาหารการกินเนี่ยไปให้เขาด้วยแล้วคุณยายไปด้วยคุณยายไปส่งด้วย เราจะเห็น <laughs> เราผมมั่นใจว่าคุณเราจะต้อง ถ้าผมไปด้วยต้องเห็นคุณยายร้องอีกแน่ๆนะฮะต้องขอนะครับผมมีภารกิจจะต้องไปทำภารกิจต่อ ผมเลยไม่สามารถที่จะเดินทางร่วมด้วยจริงๆอ่ะถ้าผมไม่ติดภารกิจผมจะเดินทางไปด้วยนะแต่ด้วยแต่ด้วยต้องบอกฮะผมมีภารกิจจริงๆนะฮะมีภารกิจจริงๆเลยมาอัปเดตข้อมูลความคืบหน้ากับกับ หมาแมวพวกนี้ ยายไปด้วยยายไปด้วยเหลือตาคนเดียวตายังอยู่นี่เดี๋ยวขากลับก็เรามากับรถเหมือนเดิม นี่ในส่วนของอ่าผมยังไม่ได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ ใช่ครับพี่ได้ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับอ่าเดี๋ยวสวัสดีพี่ทหารก่อนนะขอบคุณมากครับพี่ทหารทุกๆคนนะครับที่มาช่วยตายายคู่นี้นี่ของ แอดมินเบลเดี๋ยวกำลังจะเดินทางเข้ามารับนะสองตัว รอสักครู่สองตัวนี้จะไปอยู่กับบุคคลส่วนที่เหลือทั้งหมดนั้นคือรถบรรทุกหกล้อไปแล้วนะครับไปที่วัดตโนดได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลนครนนทบุรีนำรถมาทำการเคลื่อนย้ายทั้งหมาแมวพวกนี้ไปที่วัดตโนดขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจจริงๆขอบคุณเทศบาลนครนนทบุรีนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากผมก็ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีใครจะยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วแต่สรุปแล้วฮะก็ยังมี เทศบาลนะฮะของนครนนท์ใจดีฮะนำรถเคลื่อนย้ายแน่นอนฮะการใช้รถเคลื่อนย้ายต้องมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันอะไรหลายอย่างแน่นอน นะทางเทศบาล ได้อนุเคราะห์มาเรียบร้อยแล้วนำเอารถหกล้อขนาดใหญ่เลยนั่งสบายด้วยแล้วก็บรรทุกสบายไม่แออัดไปแล้วขณะเดินทางออกจากตรงนี้แล้วภายในซอยเลี่ยงเมืองนนท์ เลี่ยงเมืองนนท์สิบเอ็ดหรือเลี่ยงเมืองนนท์สิบเอ็ดนะครับเลขหนึ่งสองตัวนะครับซึ่งตอนนี้เดินทางออกไปแล้วนะ มาตอนนี้ก็เหลือในส่วนของสองตัวนี้เดี๋ยวแอดมินเบลจะเดินทางเข้ามารับแล้วนะครับ ไงบ้างรู้สึกว่าเสียใจอยู่เหมือนกันใช่ไหม ใจหายใช่ไหม
ไม่อยากพูด
ไม่อยากพูด ความรู้สึกเป็นยังไงอ่ะ
ไม่ไม่อยากพูดเลยทั้งนั้น
ไม่อยากพูดอะไรทั้งนั้น แต่ป้าต้องเข้าใจเนาะ เดี๋ยวก็ ป้าต้องใช้ชีวิตต้องไปขายของต่อเนาะทำหากินนะป้านะ
จ้ะ
มีความรู้สึกยังไงอ่ะเสียใจมากขนาดไหน
เวลามีคุณมีลูกแล้วลูกคุณไปอ่ะจะทำไงอ่ะ
อืม
ลูกคุณไม่อยู่ด้วยอ่ะ ไหนมีตังค์ก็ไปเยี่ยมมัน นั่งรถไฟไปก็ถึงอยุธยา
ใช่อ๋อนี่คือตั้งใจว่าถ้ามีตังก็จะไปเยี่ยม
นั่งรถไฟไป
อืมรถไฟไป ไปเยี่ยมเนี่ยนะ รู้สึกยังไงเสียใจไหม เสียใจไหมที่มันแย่ไปเนี่ย
ใจ ใจมากๆเลย อยากให้มันอยู่ด้วยกัน
อืม
เลี้ยงมาตั้งกี่ปี
อืม แต่ตาตาตาต้องเข้าใจเนาะเราต้องแยกก่อนนะ เดี๋ยวตาทุกอย่างมันดีขึ้นมีที่อยู่ที่กินและเราเข้าไปหาไปหาพวกเออพวกพวกโมมันนะ
ผมไม่รู้ไม่มีคำพูดอะไรแล้ว
อืม ดูดูมันรู้อ่ะมันรู้อ่ะมันรู้เหมือนจะไปอ่ะดูดิดูดิมันดูหลบดูดิ ดูความแสนรู้มัน ดูความแสนรู้มันรู้ว่ามันมันจะไปจากตรงนี้แล้วมันดุอ่ะเอ้ยมัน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 รู้ว่ามันกลัว ไปลูกไปเร็ว โอ้ยเห็นแล้วผมก็น่าสงสารนะ ไปลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปหาแล้วเดี๋ยวไปหาไปหา ดูเดี๋ยวความคุ้นเคยพอมันรู้ว่าจะต้องเดินออกจากตรงนี้ไปมันหนีเลย อ่ะอ่ะยายนั่งยายถือก่อนไป ยายจับไว้ยายจับไว้ ขอบคุณเทศบาลนครนนท์นะครับขอบคุณเทศบาลนครนนท์ที่เอื้อเฟื้อเอื้อในส่วนของเอ่อตัวรถที่ใช้เดินทางเคลื่อนย้ายนะครับขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจขอบคุณ มากๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและให้ความสำคัญกับตายายคู่นี้นะครับ เขาต้องใช้ชีวิตที่เดินต่อต้องเดินต่อนะชีวิตเขาเขาจะต้องเอาสุนัขเนี่ยไป ออกจากเขาซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากเอาไปหรอกแต่เขาต้องกินอยู่ของเขาเริ่มมันไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วนะครับไปอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่มีให้ให้พักเพราะมันมีหมามีแมวรวมถึงค่าใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างเขาไม่มีที่จะต้องเอ่อมีต้องมีอาชีพการขายของไม่มีต้นทุนนะต้องมีต้นทุน อะไรไอ้อีกอีกสองตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เจ้าของเขาจะมาเอา
อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวหนึ่ง อ่ะมันไม่หมามันสามตัวดิ
ไม่ ขอไว้เลย
อ๋อขอแล้วใช่ไหม
คู่กันเลย
อ๋อขอคู่กันเลย
เจ้าของจะมาเอาตัวขาว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตัวนั้นก็ขอจะขอไปคู่กันเลย
โอเคโอเคสรุปแล้วสรุปแล้วไปแค่สุนัขแค่สองตัวนะครับ หมาจริงๆหมาเขามีสี่ตัว ยายรับรับฝากเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งเขามีฝากเลี้ยงคุณยายไว้ตัวหนึ่งคนที่เขามารับเลี้ยงเขามาฝากเลี้ยงเนี่ยเขาเขาบอกว่าไหนๆก็เอาไปแล้วเดี๋ยวเขาขอไปอีกตัวหนึ่งเท่ากับนะไปเนี่ย เก้าชีวิตแมวเจ็ด หมา สองตัว เก้าตัวครับที่เราต้องเอาภาระไปให้ในส่วนของวัดตโนดต้องขอขอบพระคุณเจ้าวาดนะครับท่านหลวงพ่อเอ่อที่หลวงพ่อวัดตโนดด้วยนะครับเอ่อในส่วนตรงนี้นะครับที่รับดูแลรับดูแลเอ่อในส่วนของแมวเจ็ดชีเอ่อแมวเจ็ดตัวสุนัขสองตัวนะครับ เอาไปที่วัดตโนดครับวัดตโนดนะวัดตโนด อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่วัดตโนด
ก็ผสม shorthair แต่ลายมันลายเหมือน shorthair ว่าเพื่อนผมเห็นเอาเอาแน่เลย
บริจาคเลือดอะ
ฮะ
เสียชีวิตแล้วเมื่อเช้า
เพื่อนผมว่าจะมาบริจาคให้พรุ่งนี้ ไม่ทันนะแจ้ง เพื่อนผมก็กรุ๊ปโอผมกรุ๊ปโอ เพื่อนผมอีกสองคนกรุ๊ปโอเลยสามคน
ตอนนี้ผมว่าแพ้ยังกรุ๊ปโอ
กรุ๊ปโอให้ได้ทุกกรุ๊ป กรุ๊ปโอ นี่ผมครบรอบวัน ที่บริจาควันที่หก หกพฤษภา อยู่ตรงที่บริจาคประจำของผมอยู่ที่ตรง เอ่อเดอะมอลล์งามวงศ์วานครับชั้นหนึ่ง
หนึ่งสองสามคนดีมีน้ำใจค่ะต้องขอขอบคุณนะคะทุกฝ่ายที่เข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้รวมไปถึงผู้ใจบุญทุกท่านที่นำอาหารมาให้น้องแมวน้องหมาและก็ผู้ใหญ่ใจดีค่ะสำหรับเจ้าของบ้านหลังใหม่ที่รับน้องแมวน้องหมาไปอยู่ด้วยนะคะรวมไปถึงผู้ที่ใจบุญร่วมบริจาคเป็นเงินทุนนะคะให้กับสองตายายเพื่อที่ไปใช้ประกอบอาชีพต่อไปนะคะและก็จะได้มีเงินในการประกอบอาชีพขายขนมหวานเป็นทุนแม้จะเป็นเงินเพียงเล็กน้อยแต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีของสองตายายค่ะและยายก็ได้พูดเอาไว้กับทีมข่าวหนึ่งสองสามคนดีมีน้ำใจว่าจะตั้งใจเก็บเงินค่ะแล้วก็นั่งรถไฟไปหาน้องแมวน้องหมาตามที่ตั้งใจไว้นะคะหากคุณต้องการแบ่งปันค่ะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆแล้วขยายสู่สังคมที่ขาดโอกาสนะคะมาร่วมกันเป็นอีกหนึ่งพลังค่ะหนึ่งสองสามคนดีมีน้ำใจขอเป็นสื่อกลางสร้างสรรค์สังคมนะคะก่อนจะจากกันคุณผู้ชมคะอย่าลืมค่ะไปกด subscribe หรือว่ากดติดตามด้านล่างของ YouTube Channel นะคะของสำนักข่าว Thainews ค่ะและก็เพจหนึ่งสองสามคนดีมีน้ำใจแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดแชร์ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะคะและคุณก็จะไม่พลาดการติดตามข่าวสารต่างๆและก็กดกระดิ่งด้วยค่ะรวมไปถึงการให้ความช่วยเหลือต่างๆเราก็จะมีมานำเสนอแบบนี้ให้กับคุณนะคะเพราะทุกปัญหาที่นี่มีคำตอบค่ะขอบคุณทุกการติดตามวันนี้หมดเวลาแล้วเราจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้กับบันทึกคนดีมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำนะคะสวัสดีค่ะ